สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันห้าร้อยเจ็ด ราชาหยานที่สอง หุ่นเชิดของเฟยจงถูกสร้างขึ้นโดยใช้เลือดวิญญาณและพลังสมาธิของร่างที่แท้จริงของเขารวมถึงกระดูกของคนแคระจากดินแดนเหนือธรรมชาติต้องใช้ทรัพยากรมากมายในการสร้างมันขึ้นมาหุ่นเชิดนี้คือสิ่งของที่เฟยจงพึ่งพามากที่สุดก่อนที่เขาจะฝ่าด่านไปยังขั้นสูงสุด ในขณะนี้หุ่นกระบอกเดินตามไอพลังของเขาและเดินตามหลังเขาอย่างใกล้ชิด ร่างที่แท้จริงของเฟยจงมองเห็นจุดสีดำสองจุดในจักรวาลอันกว้างใหญ่จากระยะไกล เมื่อพวกเขาบินเข้ามาใกล้เขาสามารถมองเห็นจุดสีดำสองจุดนั่นคือหยานหวงถู่และหยานเจ๋อเซียน ทั้งสองยังคงอยู่ที่เดิมและไม่หนีออกไปไหน คิ้วหนาสองข้างของเฟยจงหดตัวลงเล็กน้อยขณะที่เขาถามว่า เจ้าไม่ได้บอกว่าพวกเขาทั้งสองหลบหนีไปแล้วงั้นเหรอ หุ่นเชิดตกใจและสับสนเล็กน้อย ข้าก็ไม่แน่ใจทั้งสองหนีออกมาได้จริงๆหลังจากที่เจ้าเผ่าโลซานได้ปรากฏตัวอาจเป็นกับดักก็ได้เมื่อเห็นว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ตอนนี้ในขณะที่เจ้าหลัวซานั้นหายไปไหนไม่รู้นายท่านท่านต้องระวังตัวไว้ดีกว่า ระดับการฝึกฝนของมหาเซียนเผ่าโลซานั้นเท่าไหร่กัน เฟยจงเริ่มระมัดระวัง ตอนนั้นเขาใช้พลังกายของเขาเท่านั้นระดับการฝึกฝนของเขาไม่เคยถูกเปิดเผยเลย ต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่ๆเราต้องระมัดระวังตัวเอาไว้อยู่นิ่งๆไว้ถ้าเกิดอะไรขึ้นช่วยข้าทันที เฟยจงสั่ง หุ่นเชิดกล่าวว่า ระดับการฝึกฝนของนายท่านสามารถจัดการกับตัวแปรใดๆก็ได้ แม้ว่าพวกเขาจะวางแผนแต่ก็ไร้ประโยชน์เมื่อเผชิญหน้ากับอำนาจที่เด็ดขาด เฟยจงบินไปทางหยานหวงถู่และหยานเจ๋อเซียนและเปิดใช้งานเขตแดนกฎของเขา ขณะที่เขายังอยู่ห่างจากหยานทั้งสองหมื่นลี้ อาณาเขตแห่งกฎก็ได้แผ่ขยายออกไปยังบริเวณโดยรอบของพวกเขาแล้ว เหล็กดำหนาแน่นปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าบางส่วนกลายเป็นดอกไม้เหล็กบางส่วนกลายเป็นแถวหนามเหล็ก และบางส่วนกลายเป็นป่าไม้เหล็ก หากเทียบกับเขตแดนกฎของหุ่นเชิดแล้วเขตแดนกฎของเฟยจงนั้นลึกลับอย่างยิ่ง มาแสดงตัวแปรต่างๆมากมายในโลกเหมือนกับโลกโลหะที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่มีสิ้นสุด หยานหวงทู่นั่งขัดสมาธิเพื่อพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บอย่างไม่เร่งรีบ หยานเจ๋อเซียนสวมชุดคลุมสีขาวบริสุทธิ์นางยืนนิ่งอยู่กลางอากาศ และดอกไม้ก็เบ่งบานใต้เท้าของนางนางเปรียบเสมือนหญิงสาวสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ มองดูป่าเหล็กที่จมอยู่ใต้น้ำอย่างไม่สนใจ เมื่อเห็นสภาพอันสงบสุขของพวกเขาเฟยจงผู้มีรากฐานการฝึกฝนลึกล้ำก็ยังรู้สึกอ่อนแอในใจเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงหยุดห่างจากพวกเขาไปหลายสิบลี้ พลังสมาธิและเขตแดนกฎของข้าไม่รู้สึกถึงกลุ่มชนชั้นสูงอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงดังนั้นไม่ควรมีการซุ่มโจมตีแต่ทำไมพวกเขาถึงสงบมากนักล่ะ เฟยจงคิด ริมฝีปากของหยานเจอเซียนโค้งเป็นรอยยิ้มขณะที่เขากล่าวว่า ท่านลุงข้าพูดถูกเฟยจงมาเพื่อแสวงหาความตายของเขา หยานหวงทู่เปิดตาและส่ายหัวด้วยรอยยิ้ม เฟยจงถือขวานรบไว้ในมือเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่แจ่มใส พวกเจ้าทั้งสองไม่จำเป็นต้องทำให้สับสนขนาดนั้นชายชราต้าเจิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเขาไม่ได้มาช่วยเจ้าหรอก ถ้าเจ้าสองคนมีสติจงยอมแพ้ซะเมื่อข้าเคลื่อนไหว ใครจะรู้ว่าข้าจะทำลายราชาหยานที่ห้าหรือทำลายทารกในครรภ์ของแม่นางเจ๋อเซียน หัวใจของหยานหวงถู่และหยานเจ๋อเซียนตกอยู่ในความกลัว ความหวังสูงสุดของพวกเขาคืออาจารย์ต้าเจิ้งจะมาช่วยเหลือพวกเขา เนื่องจากร่างที่แท้จริงของเฟยจงปรากฏตัวที่นี่นั่นหมายความว่าอาจารย์ต้าเจิ้งอาจประสบอุบัติเหตุ การแสดงออกของหยานเจ๋อเซียนไม่สามารถระงับมันไว้ได้ต่อไป หยานหวงถู่ยืนขึ้นและใช้ร่างกายที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งของเขาปิดกั้นหยานเจ๋อเซียนเพื่อไม่ให้เฟยจงมองเห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของหยานเจ๋อเซียน เขาเหยียดมือออกมาและพูดว่า เฟยจงผู้เป็นตำนานชื่อของเจ้าดังไปทั่วศาลสวรรค์ดูระดับการฝึกฝนของเจ้าทำไมเจ้าถึงมัวเสียเวลาอยู่กับพวกเราล่ะมาจับตัวพวกเราสิ เฟยจงผู้มีประสบการณ์ เขาส่งปราณเซียนของเขาเข้าไปในดวงตาและสังเกตสิ่งรอบข้าง เขายังคงไม่พบสิ่งอื่นใดเลย เฟยจงยิ้มและพูดว่า เจ้ารู้ว่าเจ้าไม่สามารถหลบหนีได้ดังนั้นเจ้าจึงสร้างเขาวงกตขึ้นมาเพื่อทำให้ข้ากลัวใช่ไหมล่ะ หยานหวงทู่กล่าว ผู้อาวุโสคือผู้ดำรงอยู่ชั้นหนึ่งที่ต่ำกว่าระดับเทพ แม้แต่หุ่นเชิดของท่านก็ยังเทียบได้กับมหาเซียนในขั้นสูงสุดข้าเป็นเพียงมหาเซียนในขั้นพันโกอันเท่านั้น ข้าเป็นแค่เด็กต่อหน้าท่าน ข้าจะกล้าวางแผนกับท่านได้อย่างไร มันไม่มีประโยชน์เลยแม้ว่าเจ้าจะตั้งค่ายกลหรือว่าซุ่มโจมตีก็ตาม เฟยจงยกมือขึ้นเหนือความว่างเปล่าลมและเมฆในอาณาเขตกฎก็เปลี่ยนไปทันที กฎสายเซียนนับไม่ถ้วนกลายเป็นกระแสน้ำเชี่ยวและพุ่งเข้าหาหยานหวงถู่และหยานเจ๋อเซียน สายน้ำแห่งกฎสายเซียนนั้นเปรียบเสมือนแม่น้ำในสวรรค์และแผ่นดิน และยังมีกระบี่แสงนับพันล้านเล่มอีกด้วย ก่อนที่มันจะตกลงบนร่างกายของพวกเขามันก็ทำให้วิญญาณเซียนของพวกเขาเต้นรัว ภาพลึกลับปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขาราวกับว่าเทพเจ้าปรากฏตัวขึ้น ทำให้พวกเขาคุกเข่าลงบนพื้นด้วยความกลัว ความแตกต่างในการฝึกฝนนั้นมากเกินไป แค่ความคิดของเฟยจงก็อาจทำให้พวกเขาจมลงในไอพลังเซียนและสูญเสียความสามารถในการต้านทาน ฐานการฝึกฝนของเฟยจงช่างน่ากลัวจริงๆหยานหวงทู่เปิดใช้งานเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์เก้ามังกรแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาอย่างไรก็ตามภายใต้การโจมตีของกระแสน้ำแห่งกฎ เครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายทันทีและหายไปจากกระดูกของเขา มันถูกลบทิ้งโดยตรงโดยเฟยจง หยานหวงถู่ไม่อาจขัดขืนได้ต่อไปเขาฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่จางลั่วเฉิน ตุ้ม ลูกบอลแห่งพลังงานมืดระเบิดออกมาจากอากาศ มิติและเวลาถูกโยนเข้าสู่ความโกลาหล พลังมืดอันหนาแน่นได้กลายเป็นเมฆและปิดกั้นแม่น้ำให้กฎสายเซียน พลังงานมืดอันหนาแน่นมันเป็นใครกัน การแสดงออกของเฟยจงเปลี่ยนไปเล็กน้อยขณะที่ดวงตาของเขาหรี่ลง ในเมฆดำ มิติและเวลาเกิดความสับสนวุ่นวาย เมื่อปรากฏร่างอันน่าทึ่งเขาเป็นชายหนุ่มที่มีใบหน้าหล่อเหลาและมีอุปนิสัยที่สูงส่ง ดวงตาของเขาดูเหมือนมีดวงดาวนับพันล้านดวงและมองไม่ทะลุถึง เมื่อเห็นชายหนุ่มคนนี้เฟยจงก็ตกใจแทบจนสิ้นสติ ตาของเขาเบิกกว้างและบินถอยหลังอย่างรวดเร็วทำให้ระยะห่างระหว่างพวกเขาห่างกันออกไป ฟุบ กฎสายเซียนต่างๆพุ่งออกมาจากร่างของเฟยจงและเขาเข้าสู่สภาวะการต่อสู้ขั้นสูงสุด อาณาเขตกฎสายเซียนกลายเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากขึ้นและไอพลังเซียนก็แข็งแกร่งขึ้นหยานหวงถู่และหยานเจอเซียนอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ร่างกายของพวกเขารู้สึกเหมือนถูกเข็มทิ่มและไหล่ของพวกเขาก็รู้สึกเหมือนกับกำลังแบกภูเขาเป็นแสนลูกอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงต้องแสดงท่าทีสงบและผ่อนคลาย เฟยจงเจ้ากล้าแตะต้องข้าเหรอ ชายหนุ่มตำหนิอย่างเย็นชา เฟยจงใช้ขวานรบของเขาอย่างเต็มที่ดวงตาของเขาราวกับสายฟ้าแต่ฝ่ามือของเขากลับเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น ไม่เลย ราชาหยานที่สองเป็นที่รู้จักกันในฐานะเทพรอง และเป็นบุคคลอันดับหนึ่งรองจากเทพของตระกูลหยานหลัวข้ายังคงมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้างข้าจะไม่ทำสิ่งที่เป็นการฆ่าตัวตายแบบนั้น ราชาหยานที่เขาหมายถึงก็คือหยานวี่ พี่ชายคนที่สองของหยานหวงถู่ เฟยจงเรียกหยานหวงถู่ว่าราชาหยานลำดับที่ห้าแต่เรียกหยานวี่ว่าราชารอง ความเคารพที่เขามีต่อหยานวี่นั้นชัดเจน เฟยจงรู้สึกดีใจลึกๆที่เขาระมัดระวังและไม่กล้าเข้าใกล้ มิฉะนั้นเขาคงไม่มีโอกาสหลบหนีในวันนี้ โดยธรรมชาติแล้วหยานวี่ โดยธรรมชาติแล้วหยานวี่ก็คือการแปลงร่างของจางลั่วเฉิน พลังงานมืดบริสุทธิ์ใต้เท้าของจางลั่วเฉินควบเน้นมาจากหยดสุดท้ายของสสารกาลมิติมืดสองหยด หยานวี่มุ่งเน้นไปที่เส้นทางแห่งความมืดเป็นหลัก จางลั่วเฉินดูเหมือนสบายใจแต่ในความเป็นจริงสถานการณ์ของเขาคล้ายกับหยานหวงถู่และหยานเจ๋อเซียน ร่างกึ่งเทพของเขาถูกบีบแน่นด้วยอาณาเขตแห่งกฎสายเซียนของเฟยจง ทำให้เขาหายใจลำบาก อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถแสดงข้อบกพร่องใดๆได้ จางลั่วเฉินขมวดคิ้ว เจ้าทำร้ายน้องชายของข้าและต้องการจับหลานสาวของข้าหากข้าไม่ฆ่าเจ้าในวันนี้ศักดิ์ศรีของตระกูลหยานจะอยู่ที่ไหน เฟยจงรู้สึกกดดันมากขึ้น ผมของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ โดยการฝึกฝนของท่านราชาหยานข้ารู้ว่าข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของท่าน แต่ท่านราชาหยานคงไม่สามารถหยุดข้าได้หากข้าต้องการหลบหนีใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่าเฟยจงจะไม่สงสัยในตัวของหยานวี่ ในตอนแรกเขาใช้พลังสมาธิและเขตแดนกฎของเขาในการสืบสวนก่อนหน้านี้เขาไม่รู้สึกว่ามีใครซ่อนตัวอยู่ใครจะทำได้นอกจากหยานวี่ ผู้มีระดับการฝึกฝนสูงสุดที่สามารถซ่อนตัวจากเขาได้ อย่างที่สองหยานหวงถูและหยานเจ๋อเซียนหนีไปแล้วทำไมพวกเขาถึงกลับมาที่นี่อีก เห็นได้ชัดว่าหยานวี่ใช้พวกมันเป็นเหยื่อล่อเขาให้มาที่นี่อย่างที่สามวิชาการเปลี่ยนรูปร่างของจางลั่วเฉินถึงจุดสูงสุดแล้วแทบไม่มีใครภายใต้ขั้นเทพจะมองทะลุผ่านมันได้ จางลั่วเฉินยิ้มเยาะและพูดอย่างเฉยเมย งั้นเหรอเจ้าลองหนีดูก็ได้แต่ข้าเดิมพันด้วยแส้ของข้าว่าเจ้าหนีจากข้าไม่ได้ หยานเจ๋อเซียนเหลือบมองจางลั่วเฉินและพูดไม่ออก นางรู้สึกว่า จางลั่วเฉินเก่งเกินไปในการโอ้อวดและเข้ามาแทนที่เขาหากเฟยจงหันหลังกลับและวิ่งหนีเขาจะไม่โดนเปิดโปงหรอกเหรอ เขาคิดว่าตนเป็นเทพกึ่งเทพอย่างนั้นเหรอ เฟยจงรู้ว่าหยานวี่ทรงพลังเพียงใดหากเขาหันหลังกลับเพื่อวิ่งหนีอาณาเขตกฎสายเซียนและไอพลังของเขาจะพังทลายลงและเขาจะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป เมื่อถึงเวลานั้นเขาอาจจะต้องเสียชีวิตที่นี่ เฟยจงคิดดูแล้วก็เริ่มก้าวร้าวมากขึ้น หยานวี่เจ้าทำผิดพลาดร้ายแรงเจ้าไม่ควรใช้สองคนนี้เพื่อล่อข้ามาที่นี่ โอ้จริงเหรอ ด้วยความต่างของเราในปัจจุบันเจ้าไม่สามารถหยุดข้าจากการระเบิดต้นกำเนิดเสียงของข้าได้ ข้าทำไม่ได้แต่ข้าหนีได้ จางลั่วเฉินกล่าว เฟยจงกล่าวว่าเจ้าสามารถช่วยชีวิตเจ้าได้แต่หยานหวงทูและหยานเจ๋อเซียนจะต้องตายไปพร้อมกับข้าอย่างแน่นอน ข้าคิดว่าเจ้าได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่แล้ว ใบหน้าของจางลั่วเฉินเปลี่ยนเป็นเย็นชาเฟยจงคิดว่าเขาจับจุดอ่อนของหยานอี้ได้แล้ว ราชาหยานข้ามาที่ศาลนรกเพื่อฆ่าจางลั่วเฉิน ข้าไม่เคยคิดที่จะเป็นศัตรูของตระกูลหยานล้วนเลยไม่ต้องพูดถึงท่าน ข้าต้องการจับตัวราชาหยานที่ห้าและคุณหนูหยานเจ๋อเซียนเพื่อแลกกับโอกาสในการออกจากคุก ข้าไม่เคยคิดที่จะทำร้ายพวกเขาเลย หยานเจ๋อเซียนไม่คาดคิดว่าเฟยจงจะกลัวลุงคนที่สองของนางมากขนาดนี้ นางพริบตาและพูดว่า จะพูดไร้สาระเจ้าอยากจับตัวข้าเพื่อเอาใจคนสำคัญในศาลสวรรค์ เฟยจงกล่าวว่า เฟยจงไม่ได้มีความตั้งใจเช่นนั้น หุ่นเชิดของเจ้าพูดเองนะ หยานเจ๋อเซียนกล่าว เฟยจงกล่าวว่า แม่นางเจ๋อเซียน เจ้าไม่รู้หรอกไอ้สารเลวคนนั้นมีบุคลิกที่เป็นอิสระ เขาอาจจะทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง จางลั่วเฉินกล่าวว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าก็ฆ่าเขาซะ อะไรนะ เฟยจงกัดฟันและจ้องมองไปที่หยานวี่ การสร้างหุ่นกระบอกนี้ทำให้เขาต้องสูญเสียทรัพยากรมากมาย รวมถึงเลือดและวิญญาณเซียนของเขาด้วย เป็นไปไม่ได้ที่จะทำลายมันด้วยมือของเขาเอง นี่คือผู้มีอำนาจเหนือกว่า ซึ่งมีความใกล้ชิดกับมหาเซียนขั้นสูงสุด จางลั่วเฉินกล่าวว่า วันนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ถ้าเจ้าฆ่าเขา เฟยจงกำหมัดแน่น กำแน่นจนเลือดออกจากฟัน จางลั่วเฉินพูดอย่างสบายๆ ข้าจะให้เวลาเจ้าสามวินาทีในการพิจารณา หนึ่ง สอง รอเดี๋ยว เฟยจงเหงื่อออกเต็มตัว ร่างกายของเขาสั่นไปทั้งตัว เจ้าจะรักษาคำพูดหรือไม่ ข้าหยานวี่ที่ถูกเรียกว่ามนุษย์กึ่งเทพ ไม่เพียงแต่เพราะการฝึกฝนอันล้ำลึกของข้าเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะข้าไม่เคยผิดคำพูดด้วย เฟยจงกล่าวว่า ดี ข้าจะเชื่อคำพูดของราชาหยานที่สองในศาลนรก เฟยจงกัดฟัน หัวใจของเขากำลังมีเลือดไหล แต่เขาก็ยังคงหยิบสัญลักษณ์วิญญาณออกมา และกดมันด้วยนิ้วของเขา เมื่อมีรอยร้าว สัญลักษณ์วิญญาณก็แตกสลาย ในระยะไกลหุ่นกระบอกกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด วิญญาณของมันถูกทำลาย และตกลงไปในอวกาศที่ว่างเปล่า หยานเจ๋อเสียรู้สึกโล่งใจ และมีความสุขในใจลึกๆ การกระทำของจางลั่วเฉินช่างโหดร้ายเหลือเกิน หากเฟยจงรู้ความจริง เขาคงสติแตกแน่ๆ จางลั่วเฉินเอื้อมมือไปคว้าหุ่นกระบอก เขาตรวจสอบมัน ข้าไม่คาดคิดว่าคนแคระจะมีคนที่เก่งกาจขนาดนี้ เจ้าเป็นคนเข้มแข็ง เด็ดขาดและว่องไว ข้าคิดว่าเจ้าจะไปถึงระดับเทพในอนาคต เจ้าไปได้แล้วตอนนี้ เราจะมีโอกาสได้พบกันอีกแน่นอน เฟยจงรู้สึกเสียใจและหดหู่ลดลงหลังจากที่ถูกหยานวี่ประเมิน ในขณะเดียวกันเขาก็ระมัดระวังมากขึ้น เขาคิดกับตัวเองว่า ข้าไม่คาดคิดเลยว่าหยานวี่จะเก่งในเส้นทางมิติด้วย ในอดีตไม่เคยมีบันทึกเช่นนี้มาก่อน ข้าต้องรายงานเรื่องนี้กับผู้บังคับบัญชาเมื่อข้ากลับไปยังศาลสวรรค์ เฟยจงกำลังจะออกไป แต่จู่ๆเขาก็คิดอะไรบางอย่างได้ เขากำหมัดแน่น ราชาหยาน เรามีเรื่องเข้าใจผิดกันใหญ่โต ร่างของจางลั่วเฉินไม่ได้ถูกศาลสวรรค์ยึดไป ท่านเป็นคนฉลาด อย่าหลงกลนางนั่นนะ ข้าจะตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียด จางลั่วเฉินพยักหน้าและหัวเราะในใจ อาจเป็นเพราะเส้นผมของสร้างเสี้ยที่เขาทิ้งไว้ เขาไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะไม่เพียงแต่สร้างความขัดแย้งระหว่างศาลสวรรค์และไปชิงเอ๋อเท่านั้น แต่เขายังทำให้ตระกูลหยานหลัวต้องต่อสู้กับศาลสวรรค์อีกด้วย มันเป็นการเก็บเกี่ยวที่ไม่คาดคิด ตอนนี้เมื่อเรื่องสำคัญได้รับการแก้ไขแล้วจางลั่วเฉินหวังเพียงว่าเฟยจงจะจากไปเร็วๆเพื่อที่ทุกอย่างจะไม่เปลี่ยนแปลงก่อนที่หมึกจะแห้ง ทันใดนั้นเมฆตะกั่วหนาทึบก็ปรากฏขึ้นทั่วจักรวาลหยดฝนที่มีลักษณะคล้ายกรดตกลงมา ฟ้าแลบวับและฟ้าร้องคำรามในเมฆ เพลิงสวรรค์ปรากฏขึ้นอย่างเลือนลางบรรยากาศเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ว้า เสียงคำรามของมังกรสะท้อนไปในทะเลแห่งดวงดาว เงาของมังกรขนาดมหึมาพุ่งทะลุเมฆแม้แต่เกล็ดและกรงเล็บที่เผยออกมาก็เพียงพอที่จะปกคลุมท้องฟ้าและผืนดิน มันน่าตกใจอย่างยิ่ง หยานหวงทู่เปิดฝ่ามือของเขาออกและรับหยดน้ำฝน ฝ่ามือของเขาถูกเผาไหม้จากการกัดกร่อน ฝนกรดมังกรดำ นั่นมัน เฟยจงเดาว่าใครคือผู้ที่มาใหม่และเริ่มรู้สึกประหม่าอีกครั้ง การเผชิญหน้ากับคนคนนี้เครียดมากกว่าการเผชิญหน้ากับหยานวี่ ไม่ใช่เพราะผู้ที่มาใหม่แข็งแกร่งกว่าหยานวี่แต่เป็นเพราะผู้ที่มาใหม่เกิดมาเพื่อฆ่าอย่างน้อยหยานวี่ก็ยังพูดถึงหลักการและกฎเกณฑ์และกลัวว่าเขาจะทำลายต้นกำเนิดเซียนของตัวเอง ร่างครึ่งมังกรครึ่งมนุษย์ปรากฏขึ้นภายในเมฆดำเขามองลงไปที่เฟยจงและถามว่านางนั่นที่เจ้ากำลังพูดถึงคือใคร เสียงของเขาดังเหมือนกับน้ำตกแห่งคลื่นเสียง เฟยจงเผชิญหน้ากับร่างครึ่งมังกรครึ่งมนุษย์ ไอพลังเซียนบนร่างกายของเขาพุ่งสูงขึ้นแต่ยังคงถูกกดทับด้วยชั้นเมฆตะกั่วการเคลื่อนไหวของเขานั้นอ่อนลงมาก หยานหวงทู่พึมพำกับตัวเอง ข้าไม่คาดคิดเลยว่าผู้คนจากพระราชวังเทพโชคตาจะมา จารุเฉินขมวดคิ้วเขาไม่คาดคิดว่า เจดพูดดำหนึ่งในสิบเจดพูดจะปรากฏตัวที่นี่ การมาถึงของเจดพูดดำอาจหยุดยั้งเฟยจงได้และแก้ไขวิกฤตของพวกเขาจนหมดสิ้น อย่างไรก็ตามเข็มทิศเทนโชก็อยู่กับเขาเมื่อเจดพูดดำจัดการกับเฟยจงได้แล้วจารั่วเฉินก็ไม่มีข้อแก้ตัวที่จะเก็บเข็มทิศเทนโชเอาไว้ ไปกันเถอะ เราต้องออกไปกันก่อนที่เจดพูดดำจะรู้ จางลั่วเฉินส่งเสียงไปยังหยานเจอเซียและหยานหงทูทันทีพร้อมกับบอกพวกเขาว่าตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะหลบหนี กงหนานเฟิงที่ซ่อนตัวอยู่รีบกระโดดออกมาทันทีเมื่อเห็นเจดพูดดำเขาดีใจมากและจับมือกับจางลั่วเฉินไว้และพูดอย่างตื่นเต้น พี่ลั่วเฉิน เหล่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งพระราชวังเทพโชคตามาที่นี่แล้วพวกเรารอดแล้วไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วสุดยอดไปเลย ในที่สุดเราก็สามารถกลับไปที่โฮสได้อย่างปลอดภัยสักที เฟยจงและเจดพูดดำที่กำลังเผชิญหน้ากันมองมาพร้อมกัน ความแตกต่างก็คือเจดพูดดำกำลังมองไปที่ผู้ดูแลกงหนานเฟิงในทางกลับกันเฟยจงจ้องมองไปที่จางลั่วเฉินดูเหมือนว่าเขาจะเดาอะไรบางอย่างได้แขนของเขาสั่นกระตุกเขาอดไม่ได้ที่จะมองไปที่ตาประทับวิญญาณที่ถูกทำลายท่าทางของเขาดูอึ้งมาก จางลั่วเฉินมองกงหนานเฟิงที่กำลังจับแขนของเขาไว้แน่น ท่าทางของเขาดูอึ้งยิ่งกว่าเฟยจงเสียอีก และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ